มาอัปเดตซิมเทพของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ปีนี้ยังมีตัวไหนที่น่าสนใจยังได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ทราบกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตซิมเทพของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ อย่างที่เคยแจ้งเอาไว้ให้ทราบในหลายๆคลิปก่อนหน้า ตอนนี้โปรของการเปิดเบอร์ใหม่ราคาพิเศษทุกค่ายเขาถอดโปรแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณการใช้ออกไปหมดแล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้เน็ตเยอะจริงๆเนี่ย ห้าสิบ กิก หนึ่งร้อย กิกต่อเดือนมันอาจจะไม่ค่อยพอใช้ ทางเลือกที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็มีแค่ไม่กี่ทางนะครับ ไม่ย้ายไปใช้พวก เอ็ม วี เอ็น โอ อย่าง Gomo หรือ Finn Mobile ก็ต้องเป็นการเปิดซิมเทพนะครับ ของ เอ็ม วี เอ็น โอ เนี่ยเราเคยอธิบายเอาไว้ให้ในหลายคลิปแล้ว มีทั้งของ Gomo แล้วก็ Finn Mobile เลย ใครสนใจอะไรยังไงก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้นะครับ ใครสนใจอะไรยังไงก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ครับ ส่วนในคลิปนี้เราจะมาเจาะกันเฉพาะเรื่องของซิมเทพเพียวๆเลยแล้วกันนะครับ คำว่าซิมเทพเนี่ยหมายถึงซิมแบบเหมาจ่ายนะครับ จะเหมาจ่าย สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือนก็ได้ แต่ส่วนมากก็จะเป็น สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีมากกว่าครับ ถ้าซอยย่อยเป็น สาม เดือน หก เดือนนะส่วนมากบางเจ้าก็จะเรียกว่าซิมลูกเทพนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วมันก็คือซิมเติมเงินตามปกตินี่แหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีโปรติดมากับตัวซิมตั้งแต่ตอนที่เปิดเบอร์เลย แต่พอใช้งานครบตามระยะเวลาที่กำหนดมาให้เนี่ย มันก็สามารถใช้งานต่อได้เหมือนกับการใช้ซิมเติมเงินตามปกติเลยครับ บางตัวอาจต่อโปรเดิมหรือโปรคล้ายๆเดิมได้ บางตัวที่ต่อไม่ได้ก็สามารถจะเติมเงินเพื่อเลี้ยงเบอร์ หรือนำไปสมัครโปรเสริมตัวอื่นๆได้เหมือนกับการใช้ซิมเติมเงินตามปกติเลยครับ แต่จุดที่พิเศษจริงๆของซิมเทพจะมีอยู่สองเรื่องครับ หนึ่ง เรื่องของราคา ด้วยความที่ราคาของมันมันเป็นแบบเหมาจ่าย ทำให้พอหารออกมาแล้วราคามันจะถูกกว่าโปรแบบรายเดือนค่อนข้างเยอะ อย่างโปร สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ของซิมเติมเงินรายเดือนตอนนี้จะอยู่ที่เดือนละ สองร้อย บาท แต่ของซิมเทพโปร สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ความเร็วเดียวกัน หาร สิบสอง มาจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเอง แล้วก็เรื่องที่สอง ซิมเทพยังมีเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้อยู่นะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ถ้าเป็นซิมแบบสมัครต่อโปรเป็นเดือนๆไปเนี่ย ตอนนี้ไม่มีแบบไม่จำกัดปริมาณการใช้แล้วนะครับ แต่ของซิมเทพหลายๆตัวก็ยังมีเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้อยู่ ถึงจะไม่ได้ครบทุกตัวทุกค่าย แต่ก็ยังมีให้ใช้งานได้อยู่ครับ โอเค ทีนี้ก็ไปดูที่รายละเอียดของซิมเทพแต่ละตัวแต่ละค่ายกันครับ ขอเริ่มจากของ True เป็นค่ายแรกเลยแล้วกันนะครับ ซิมเทพตัวแรกของ True คือซิมเทพธอร์ครับ ตัวนี้จะได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส แล้วก็จะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายมาเดือนละ หกสิบ นาที กับโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่ายครับ ตัวเน็ตอ่ะยังเป็นเน็ตแบบไม่จำกัดปริมาณการใช้อยู่นะครับ สามารถใช้ได้ไม่อั้นเลย ไม่มีการปรับลดสปีดลงครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แตกต่างกันตามร้านครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน สองพัน ไปก็ยังถือว่าโอเคอยู่ หาร สิบสอง มาก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดราคานี้มาก็ถือว่าถูกมากแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็คือซิมเทพ หก เอ็ม บี พี เอส ครับ ตัวนี้จะได้เน็ตไม่อั้นสปีดความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส กับโทรฟรีทุกเครือข่ายมาเดือนละ หกสิบ นาที แล้วก็โทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย True ครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับของซิมเทพทอเลย คุณสมบัติเดียวกัน ได้เน็ตไม่อั้นเหมือนกัน ได้โทรฟรีเท่ากัน แต่ความเร็วจะน้อยกว่า ราคาก็จะถูกกว่าด้วย ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆต่อปีครับ สำหรับใครที่ไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตแรงอะไรมากนะนะครับ ผมมองว่าตัว หก เอ็ม บี พี เอส เนี่ยมันก็โอเคอยู่นะ อย่างพวกกล้องวงจรปิดหรือว่าติดไว้ฟังเพลงอะไรในรถแบบนี้เหลือใช้เลยนะครับ YouTube นี่ก็ดูได้นะ ดูได้ดีด้วย เพียงแต่ว่าถ้าเป็นหนังที่ความละเอียดสูงหน่อยมันจะมีติดๆขัดๆบ้าง แต่ถ้าแค่ เอช ดี Full เอช ดี เนี่ยอันนี้ดูได้สบายครับ ตัวที่สามคือ ซิม Max Speed นะครับ ตัวนี้จะได้ Max Speed เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมาเดือนละ หกสิบ กิก แล้วก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครับ คำว่าเน็ตความเร็วสูงสุดเนี่ยขึ้นกับพื้นที่ด้วยนะครับ แต่ละพื้นที่มันได้ไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่เขาเคลมไว้ว่าถ้าในพื้นที่ที่มันดีจริงๆเนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณเกือบ สามร้อย เอ็ม บี พี เอส เลยครับ แต่ในการใช้งานปกติทั่วๆไปเท่าที่เคยเห็นมาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าๆขึ้นไปจนถึงร้อยกว่าๆนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เน็ตความเร็วสูงด้วย แล้วก็ต้องการโทรเยอะด้วยครับ อย่างพี่ๆไรเดอร์อันนี้ค่อนข้างเหมาะ มันจะได้เน็ต Max Speed มาไว้สำหรับกดรับงานด้วย แล้วก็ได้โทรฟรีไม่อั้นไว้สำหรับโทรหาลูกค้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นิดๆต่อปีนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายของ True ก็คือซิมเทพฟ้า เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้จะให้เน็ต Max Speed เหมือนกัน แต่ได้เยอะกว่าตัวเมื่อกี้ไปหน่อยนึง คือจะได้เน็ต Max Speed มาเดือนละ เจ็ดสิบ กิกนะครับ แต่จะไม่ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ จะได้แค่โทรฟรีไม่อั้นใน True ด้วยกัน ราคาเลยจะถูกกว่า ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อปีครับ โอเค ต่อไปก็ไปดูที่ซิมเทพของ ดี แทค กันต่อครับ ตัวแรกคือซิมเทพ สามสิบ เอ็ม บี พี เอส ครับ ตัวนี้จะได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว สามสิบ เอ็ม บี พี เอส กับโทรฟรีทุกเครือข่ายเดือนละ หกสิบ นาที แล้วก็โทรฟรีไม่อั้นในเครือข่ายครับ จะคล้ายๆกับซิมเทพทอของ True เลยนะครับ แต่ได้เน็ตแรงกว่า แล้วก็ราคาถูกกว่าครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ต่อปีครับ ตัวต่อไปคือซิมเทพ ดี แทค สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวแรกเลย ต่างกันแค่เรื่องของความเร็วแล้วก็ราคาครับ คือจะได้เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดมาเหมือนกัน ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายเดือนละ หกสิบ นาทีเหมือนกัน แต่ความเร็วจะอยู่ที่ สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ครับ ราคาก็จะถูกกว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ต่อปีครับ ตัวนี้จะมี สอง ชื่อนะครับ ถ้าซื้อกับทางศูนย์หรือก็ตัวแทนจำหน่ายของทาง ดี แทค เนี่ย เขาจะใช้ชื่อเรียกว่าซิมคงกระพันครับ แต่ถ้าเป็นตามร้านค้าทั่วไปเนี่ย ก็จะเรียกว่าซิมเทพ ดี แทค สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ครับ ใครที่ไปเจอ สอง ชื่อนี้มาก็ให้รู้ไว้นะครับว่ามันเป็นตัวเดียวกัน ต่อไปก็ตัวที่ สาม คือซิมเทพ Infinity นะครับ ตัวนี้จะได้เน็ตไม่อั้นด้วยสปีดความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส กับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายมา ตัวนี้เหมาะกับคนที่เน้นโทรเน้นติดต่อสื่อสารใช้ไลน์ใช้เฟซพูดคุยสอบถามนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะเพราะว่ามันได้เน็ตไม่อั้นด้วย แล้วก็ได้โทรฟรีไม่อั้นด้วย อย่างพวกพนักงานขายหรือพนักงานหน้าร้านที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารเยอะๆเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะ แล้วก็ราคาจะถูกที่สุดด้วย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ต่อปีนะครับ หาร สิบสอง มาก็จะตกอยู่ที่เดือนละประมาณร้อยนิดๆนะครับ ได้โทรฟรีไม่อั้นได้เน็ตไม่อั้นราคานี้ถูกสุดแล้วนะครับ สามตัวนี้ยังเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่นะครับ ใครที่หาเน็ตไม่อั้นอยู่น่าจะตอบโจทย์ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อว่าซิมเทพเทอร์โบครับ ตัวนี้จะเหมือนกับซิม Max Speed ของ True เลย ได้เน็ต Max Speed เหมือนกัน ได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเหมือนกัน แต่ราคาจะถูกกว่า ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อย พันห้าร้อย ต่อปีครับ สำหรับใครที่เน้นเน็ตแรงๆ แล้วก็โทรได้ไม่อั้นเนี่ย ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่ครับ เอาจริงๆ ตอนนี้ซิมเทพของ ดี แทค ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คือเดิมอะ ดี แทค มักจะถูกมองว่าสัญญาณไม่ค่อยดี ไม่ค่อยครอบคลุม แต่นับจากต้นปีที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เขาควบรวมกับ True มาเนี่ย ตอนนี้ซิมของ ดี แทค สามารถโรมมิ่งไปใช้สัญญาณของ True ได้แล้ว ทำให้บางจุดบางพื้นที่ที่เคยไม่มีสัญญาณ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว มันสามารถจะโรมมิ่งไปใช้สัญญาณของ True ได้ มันก็แก้ปัญหาตรงนั้นได้ค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าว่ากันเรื่องของราคาเนี่ยทั้งสามค่ายแล้วเนี่ยซิมเทพของ ดี แทค ก็ถือว่าถูกที่สุดในสามค่ายด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปดูที่ของ ais กันต่อนะครับ สำหรับซิมเทพของ ais เนี่ยจะแตกต่างจากค่ายอื่นตรงที่จะไม่มีเน็ตแบบไม่จำกัดปริมาณการใช้เลยนะครับ สำหรับซิมเทพของ ais เนี่ยจะใช้ชื่อว่าซิมมาราธอนนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ความเร็วครับ ความเร็วแรกคือความเร็ว แปด เอ็ม บี พี เอส ตัวนี้จะให้เน็ตความเร็ว แปด เอ็ม บี พี เอส มาเดือนละ หนึ่งร้อย กิก บวกกับโทรฟรีทุกเครือข่าย หกสิบ นาที แต่ในเครือข่ายเนี่ยโทรได้ไม่อั้นเลย โทรได้ครั้งละ สามสิบ นาที วางสายแล้วโทรต่อได้ไม่อั้นเลย ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วแต่โปรโมชั่นครับ ตัวที่สองจะให้เน็ตความเร็ว สามร้อย เอ็ม บี พี เอส มาเดือนละ เจ็ดสิบ กิกนะครับ บวกกับโทรฟรีทุกเครือข่าย หกสิบ นาที ส่วนในเครือข่ายเนี่ยโทรได้ไม่อั้นเลยเหมือนกันนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าความเร็ว สามร้อย เอ็ม บี พี เอส เนี่ยมันคือความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะวิ่งที่ สามร้อย เอ็ม บี พี เอส ตลอดเวลานะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่และก็อุปกรณ์ที่คุณใช้งานด้วยครับ ต่อไปก็เป็นความเร็วที่สามนะครับ ความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส นะครับ ตัวนี้จะเป็นซิมมาราธอนแบบดั้งเดิมสุดแล้ว จะให้เน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเดือนละ หนึ่งร้อย กิก บวกกับโทรฟรีทุกเครือข่าย หกสิบ นาที ส่วนในเครือข่ายก็โทรได้ไม่อั้นเหมือนกันครับ เดิมมันจะมีแบบเดียวคือเหมาจ่าย สิบสอง เดือนเลย แต่ตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกสอง period ก็คือแบบ สาม เดือนจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ส่วนแบบ หก เดือนก็อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ บาท ถึง แปดร้อยแปดสิบ บาทครับ แล้วก็แบบ สิบสอง เดือนจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซิมมาราธอนของ ais เนี่ยจะแตกต่างจากค่ายอื่นหน่อยตรงที่มันสามารถจะหาซื้อกับทางศูนย์โดยตรงเลยก็ได้ หรือจะไปหาซื้อกับตามร้านค้าร้านขายซิมทั่วๆไปก็ได้นะครับ ถ้าคุณจะซื้อกับทางศูนย์โดยตรงเนี่ยคุณสามารถเข้าไปซื้อที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะมีจำหน่ายครบทุกตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วๆไปเนี่ยส่วนมากเขาจะขายแค่ตัว สิบสอง เดือนอย่างเดียวครับ จะไม่ค่อยมีพวก สาม เดือน หก เดือนมาขายนะครับ ถ้าใครต้องการจะซื้อแบบ สาม เดือน หก เดือนเนี่ย อันนี้แนะนำว่าเข้าไปดูที่ลิงก์นี้ได้นะครับ เข้าไปกดซื้อได้เลย โอเค ทั้งหมดนี้คือซิมเทพที่มีขายอยู่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าใครสนใจตัวไหนอะไรยังไงก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้ครับ จะซื้อในเว็บที่แจ้งไปตะกี้ก็ได้ หรือจะเป็นตามช่องทางออนไลน์ก็ได้ หรือกับร้านขายซิม ร้านขายมือถือแถวบ้านก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นทางช่องทางออนไลน์แนะนำให้ตรวจสอบรายละเอียดให้ดีก่อนที่กดซื้อนะครับ ช่วงนี้เพจใหญ่ๆโดนปลอมมันเยอะครับ ปลอมเนียนด้วยนะครับ ก๊อปทุกอย่างเลยตั้งแต่แบนเนอร์ไปยันรูปโปรไฟล์เลย จะซื้อจะหาจะอะไรยังไงเนี่ยก็ตรวจสอบกันให้ดีก่อนที่กดสั่งซื้อด้วยแล้วกันนะครับ เอาจริงๆอะใจผมอะอยากให้มองร้านค้าแถวบ้านนะเป็นทางเลือกแรกนะครับ มันชัวร์ดีนะครับ ยังไงยังไงมันก็ยังเห็นหน้ากันนะมีอะไรขึ้นมาก็สามารถไปพูดไปคุยไปเคลมกันได้ ลองเดินไปถามดูก่อนว่าในร้านค้าแถวบ้านเราเนี่ยมันมีซิมตัวที่เราต้องการหรือเปล่า บางร้านมันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่ามันก็ต้องมีต้นทุนค่าขนส่งค่าเดินทางด้วย แต่ถ้าถัวเฉลี่ยมาแล้วไม่เกินกว่าที่ผมบอกไปมากนักเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ หรือไม่ยังไงจะสั่งซื้อกับทางช่องเราเลยก็ได้นะครับ ก็ยังมีขายอยู่ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บของช่องเราได้นะครับ เว็บนี้นะครับ มิสเตอร์ฟาฬ ดอท คอม เอ็ม ไอ เอส ที อี อาร์ เอฟ เอส เอ แอล ดอท คอม ครับ โอเคสำหรับเนื้อหาทั้งหมดของซิมเทพก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ